ผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ เรามาติดตาม การแข่งขันฟุตบอลสองลมบ้านโซ friendly match กันต่อนะฮะ แมตช์นี้รุ่นสิบสี่ปีครับ
เอาละครับทางด้านของแฟงครับมาดูหนองเล็งสั่ง
หนองเลงซ้ายรุ่น
เจอกับบัตโซบัตโซเอฟซีรุ่นสิบสี่ปีนะครับ
สิบสี่ปีชุดสีเหลืองครับ พบกับบ้านโซ่สีม่วงครับ
วันนี้ทางด้านของพัตเตอร์ยี่สิบหนึ่งพัตเตอร์กองหลังครับหมุนมาแม่ไทเกอร์แม่แต่ละคนชื่อน่ารักครับ ใจส่งมาลุย
หลังจากกูตะกี้นี่รุ่น สิบสอง ปีครับหนองเลงซ้ายก้านเงาอะคาเดมี่ไป สามต่อศูนย์ ครับผม
จะต้องลุ้นเลยครับว่าจังหวะ
โอ้ถือว่า เงานี่ฝีมือมาธรรมดาครับ
โอ้โหนั่นแน่ใจ หนองเล็กสายนี่ครับ
ขนาดเขาสิบสาม ปีลงไปสองคนนี่ยังทำอย่างมาได้เลยนะครับโดนยิงสามลูกนะ
เก็บในลุยมาบ้านโซ
เด็กๆก็จะได้มาหัน
ดูนะครับว่า
ว่า
ใจสักมา
อะคาเดมี่ของแต้เปิ้นเป็นจะได้นะต่อไปจะได้ตั้งใจมาซ้อมกันหน่อยนะ ปกตินี่ซ้อมบักใครมากันนะเวลาแข่งนี่มากันให้ลืมนะฮะเพราะฉะนั้น มาหัน ของแต่ละเดี๋ยวคงจะต้องอู้กันง่ายหน่อยนะฮะในเรื่องของการซ้อม
วันนี้กองหลังนั่นคือเมฆครับ เมฆจะเป็นฝ่ายทุ่ม มาดูว่าจังหวะไงไทเกอร์หนองเลงซ้ายมาพัตเตอร์ดักไม่ได้ครับ
สำหรับชุดการแข่งขันสีเหลืองนี่ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเป็นคุณแม่
อาจจะได้เลยครับเดี๋ยวต้องดูว่าเวลานาที
ของน้องตรงๆครับเปิ่นมีเจ้านายอยู่ที่เดนมาร์กนะ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักกี้
ติดตาม กิจกรรมของละออนนะฮะ
ดูพยายามไปแล้วครับ
เจ้านายของคุณแม่น้องตรงๆก็
มาแม่ หรือว่าหนองเลง
สนับสนุนชุดมาให้สิบชุดครับ
ทางด้านหนองเลงซ้ายเป็นเสื้อเหลือง
สำหรับรุ่นสิบสี่ปีนะต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผมนี่
ดู เหลืองหนองเลงซ้าย
เขาได้เสื้อสีเหลืองกับกางเกง ทั้งชุดเลยครับทั้งกางเกงทั้งเสื้อ โอ้ยเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับแม่เผลอนิดเดียวครับ
พัตเตอร์บันโซเอฟซี
หนองเลงทรายโดนนำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์นะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบันโซเอฟซีพัตเตอร์ครับ
ลูกลูกเปิดอ่ะเขาสองจังหวะนะยิงเข้าถ้าเขาไม่สัมผัสก็ไม่มีผลเด้อ สำหรับรุ่นสิบสี่ปีเขามาครบทีมครับมีเรื่อง เรื่องจำนวนแล้วก็อายุนี่เข้าตามเกณฑ์ครับเพราะฉะนั้นผลการแข่งขัน สามารถเก็บแต้มได้นะ แบบเหมือนรุ่นสิบสองปีเขา ต้องยอม
ตอนนี้ลุยมาเลยครับลุยมา
คือเงาเก็บสามแต้มไปก่อนนะฮะ
สถานการณ์ที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่าสนุก เลยครับตื่นเต้น แม่ไทเกอร์นี่กล้าเล่นกล้าได้นะครับมันโซเอฟซี
สำหรับรุ่นสิบสี่ปีนี้มีอยู่ สามทีมนะฮะ มีสามทีม
มาดูไทเกอร์โอ้โหสันจังหวะนี้ครับเกือบเกือบได้เหมือนกัน
เข้าซ้ายโอ้โห แม่
แต่ยังไม่ได้ครับไทเกอร์ แม่ไทเกอร์ไล่บี้
ยิงลูกตะกี้นี่เกือบตีเสมอได้ครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าเหลืองนั่นหนองเล็กซ่า แม่ลักกี้พยายามจะลุยเลยครับ
สำหรับ ยู สิบสี่ นะครับผมคือ เด็กๆบริหารจัดการทีมกันเองเลยนะฮะในการเปลี่ยนตัวในการจัดทีมลงตำแหน่งนะฮะ คือดูแลกันเองเลยนะฮะมีผมมีหน้าที่ จ่ายสตังค์การร่วมกิจกรรมเพื่ออย่างเดียวนะฮะ ก็ถือว่าได้ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านมาสนับสนุนก็
ทีนี้ต้องลุยว่ามันโซ
สามารถ จัดกิจกรรมให้เด็กๆหนองเลงทรายเฮามา
เอฟซี
หาประสบการณ์ได้ครับอืมตรงนี้บันโซยิงซ้ายโอ้โห
หมายเลขเก้า โอ้โหว่ากันว่า โอ้ ดูว่า ดูทักพงศกร เกมนี้ก็ต้องดูนะครับว่ามันโซ หรือต่อ
แป้งลายตลอดแป้ง
นะครับเกมนี้ทางด้านของไตเติ้ลนะครับรัตภาสมบัติ เป็นกองหลังนะครับไตเติ้ลให้กับบันโซเอฟซี ผลงานมากมายครับไตเติ้ล วันนี้หมายเลขสี่ครับน้องตุ๊กครับ ชาวโรจน์เรียบร้อยครับ หัวใจทุกคนชอบคนกุ๊กกิ๊กหัวใจจุกจิกอย่าไปกิ๊กกับเธอครับน้องตุ๊กครับ ทีมงานบันโซ เอฟซี เอาเลยครับวันนี้ต้อนรับทุกๆท่านนะครับสู่บรรยากาศครับ บันโซนี่เขามาเป็นครอบครัวเลยครับ วันนี้ เอาเลยครับไทเกอร์หนองเลงทรายครับไม่ได้ครับ
อืมนิดเดียว
โอ้โห เกมนี้นี่ ลุยมานี่เกือบได้เหมือนกันแล้วครับ หนองเลงทรายใจสั่งมา สถานการณ์ที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่า วันนี้
อืมขอโทษเพื่อนนะฮะ อุ้ยเรียบร้อยครับอืมผู้รักษาประตูเผลอไปหน่อยครับแหม
ได้ประตูแล้วครับโอ้โห
สองศูนย์ครับ
สองประตูต่อศูนย์เนี่ยทางด้านของทางโกงตาโกจังหวะนี้บ้านโซนี่ มาแรงมาดีนี่ เอาเลยครับทางด้านของวายุครับทีมงานของบ้านปินอารีนาครับนำมาบ้านปินมาครับ รายงานตัวเลยครับบ้านปินอารีนาฟุตบอลคู่ต่อไป จะเป็นด้านของบ้านปินอารีนา
สำหรับรุ่นสิบสี่ปีนี่จะมีงาวอะคาเดมี่แห่งหนึ่งทีมนะฮะสำ
กับบ้านโซเอฟซี ในรุ่นสิบสองปีนะครับเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ
ในเรื่องของการแข่งขันนี่มีสามทีมครับ
ต้องปิด
การคัดนี่จะเอา
อารีนาในรุ่นสิบสองปี
ที่หนึ่งกับที่สองนะฮะจากสามทีมแข่งแบบพบกันหมดนี่มาชิงกันนะครับ
คู่นี้ เอาเลยครับมา คู่ที่
ก็ต้องมาดูครับ
ใจสับมาเลยครับมาดูจังหวะ
แฮนด์บอลครับลูกนี้
กิตติคุณหรือว่าน้องตังนะครับทางด้านของบัต โซเอฟซี
ฟังเสียงนกหวีดอ่ะ <laughs> อุ้ย <laughs> เกือบ อืมจังหวะนี้ครับ ขอโทษขอโพยกันนะฮะ หนองเลงซ้ายได้ฟรีคิกครับ โอ้ลูกนี้ครับอัดเข้าไปตรงๆครับลอดขาประตูเข้าไปครับ เอาละครับตามมาเป็นหนึ่งต่อสองครับ นี่เจ็บเขาก็ยังกั้นใจเลยไปลงอยู่ไป
ตอนนี้นี่ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองเลยครับต้องดูว่า หนองเลงซ้ายครับโอ้โหดูว่าจังหวะครับมันโซรุ่นสิบสี่ปีมาไททันนะครับมาขยับแล้วครับโอ้โหครับ
ด้วยความอยากเล่นนะฮะ
ลุยมาเลยครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่สนามสองลมเตเดียม จะได้เห็นเลยครับว่าลุยมาคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป จะเป็นการแข่งขันนะครับระหว่างบ้านปินอารีนา วันนี้โค้ชวายุนำทีมมาแล้วครับบันโซเอฟซีในรุ่นสิบสองปี โอ้โหจังหวะครับแนวรับแนวรูป ขยับแล้วครับ
อืมหมดครึ่งแรกครับสองต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
อ้าวโนเวีย หมดเวลา
โอเคดีแล้วดีแล้ว
โอ้โห